สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเคน ในไม่นานมานี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปที่ผมโพสต์ไปเนาะเป็นคลิป YouTube Short นะครับ เกี่ยวกับเจ้าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอร์กอร์โกซอรัสลิบราตัสนะครับ โดย มักจะมีหลายคนอยากจะทราบว่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ มันมีความแตกต่างกับญาติสนิทของมันอีกตัวคืออัลเบอร์โตซอรัสซาโคเฟกัสยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งกอร์โกซอรัสแล้วก็อัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่มีความใกล้ชิดกันสูงมากๆเลยนะครับ โดยพวกมันเนี่ยเป็นไทแรนโนซอริดในวงย่อยอัลเบอร์โตซอรีนเหมือนกันเลย แล้วก็อาศัยอยู่ในอัลเบอร์ตาแคนาดาเหมือนกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังคงเป็นหัวข้อที่ยัง เป็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะว่านักบรรพชีวิตวิทยาก็ยังคงโต้เถียงกันอยู่ แต่ว่าเสียงส่วนมากเนี่ยจะโหวตให้ทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกัน แต่ว่าในสายตาคนปกติอย่างพวกเราเนี่ยอาจจะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันจะต้องใช้ความรู้ทางด้าน anatomy นิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูความแตกต่างของไดโนเสาร์2ตัวนี้กัน ซึ่งจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมยังแยกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าตามมาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ซึ่ง ผมคงไม่สามารถหากะโหลกของอัลเบอร์โตซอรัสหรือว่ากอร์โกซอรัสมาทำการ present ได้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะใช้ญาติห่างๆของมันนะครับ คือเจ้าจระเข้เป็นตัวอย่างในการ present ในวันนี้ ซึ่ง anatomy ของกระดูกของมันก็จะมีความใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับ พอจะดูคร่าวๆได้อยู่ ก็เดี๋ยวตามดูกันเลย อันดับแรกเลยนะครับคร่าวๆคือทั้งสองชนิดนี้นะครับ แม้ว่าจะอยู่ในอัลเบอร์ตาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อัลเบอร์โตซอรัสนะครับมีอายุที่อ่อนกว่าในเชิงชั้นหินนะครับ โดยเจ้าอัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยถูกค้นพบอยู่ที่ Horseshoe Canyon Formation นะครับ ซึ่งก็จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 70-71 ล้านปีก่อน แต่ว่ากอร์โกซอรัสนะครับอาศัยอยู่ใน หมวดหิน Dinosaur Park หรือว่า Dinosaur Park Formation ที่ มีอายุอยู่ที่ประมาณ 75 ล้านปีก่อน ซึ่งก็จะมีช่อง gap ระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 5 ล้านปีนั่นเอง ซึ่งก็จะเกิดคำถามต่อไปว่าอ้าวแล้วสรุปกอร์โกซอรัสเนี่ยวิวัฒนาการมาเป็นอัลเบอร์โตซอรัสหรือเปล่า ในเชิงบรรพชีวินเนี่ยไม่สามารถระบุได้นะครับ เพราะว่าทั้งสองชนิดเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมาก ลักษณะหลายๆอย่างก็คล้ายกัน แต่ที่นักบรรสามารถสรุปได้ก็คือทั้งสองชนิดนี้มีความใกล้ชิดกันสูงมาก เราไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดจากวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน แล้วแตกออกเป็นกอโก้กับอัลเบอร์โตก็ได้ หรือว่ากอโก้เป็นอัลเบอร์โตเนี่ย ยังไม่สามารถตอบได้นะครับ แต่ว่าพอจะตอบได้คร่าวๆว่าสองตัวเนี้ยมันมีความใกล้ชิดกัน อันนี้คือข้อที่1นะครับ ต่อมาเนี่ยก็ จะมาดูที่ลักษณะของหัวกะโหลกกันบ้าง ถ้าดูคร่าวๆเนี่ยกอร์โกซอรัสนะครับจะมีลักษณะของกะโหลกที่เรียวกว่าอัลเบอร์โตซอรัสอัลเบอร์โตก็จะมีลักษณะของส่วนจมูกที่สูงโด่งกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็โดยรวมเนี่ยอัลเบอร์โตซอรัสจะมีลำตัวที่ยาวกว่าเล็กน้อยนะครับกอร์โกซอรัสจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 เมตร แต่ว่าอัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยสามารถมีลำตัวยาวได้ถึง 9.7 เมตรเลยนะครับ ซึ่ง มีขนาดใหญ่กว่าประมาณ 1 เมตรนั่นเอง แล้วก็ความเร็วนะครับอัลเบอร์โตซอรัสก็จะวิ่งช้ากว่ากอร์โกซอรัสเล็กน้อยนะครับ ประมาณที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งโดยรวมแล้วอัลเบอร์โตซอรัสก็จะมีลักษณะของร่างกายที่หนาตันกว่า แล้วก็กอร์โกซอรัสก็จะมีร่างกายที่เพรียวกว่า แล้วก็ขายาวกว่าเล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูลักษณะเชิง anatomy ที่แตกต่างกันเนี่ยผมแนะนำ paper ของ Curry 2003 นะครับที่ได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วย อันดับแรกเลยนะครับ Curry 2003 เนี่ยได้กล่าวถึงสมมุติว่านี่คือกะโหลกของอัลเบอร์โตซอรัสเนาะสมมตินะครับ Curry 2003 เนี่ยได้กล่าวถึงลักษณะของ pit นะครับหรือว่าหลุมบริเวณเพดานปากของอัลเบอร์โตซอรัส ในจระเข้อาจจะไม่มีเนาะแต่ว่าในอัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยจะเห็นเป็นโพรงสำหรับเป็นซ็อกเก็ตให้ใส่ฟันจากกรามล่างนะครับให้มันพอดีกัน ในอัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยซ็อกเก็ตตรงนี้มันจะมีความลึกกว่าแล้วก็ชัดเจนกว่าในกอร์โกซอรัส ลักษณะต่อมานะครับคือตำแหน่งของ occipital condyle นะครับหรือว่าจุกๆหลังกระดูกกะโหลกนะครับที่เอาไปเสียบกับกระดูกคอชิ้นแรกนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า occipital condyle นะครับตัวนี้นะ occipital condyle กลมๆตัวนี้ก็จะทำให้สัตว์เนี่ยมันสามารถหมุนหัวไปทางซ้ายขวาขึ้นลงลงล่างอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่ง occipital condyle ของเจ้า อัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยก็จะ เรียงวางตัวอยู่ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าในกอร์โกซอรัสนะครับ แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะของ brain case brain case ก็คือส่วนของกะโหลกที่หุ้มสมองไว้ภายใน ซึ่ง brain case เนี่ยก็จะเริ่มประมาณส่วนของกระดูก frontal นะครับ เริ่มจากนี้ลงไปถึงด้านหลังเลยคือ occipital ข้างหลัง ส่วนนี้เรียกว่า brain case นะครับ ประมาณตรงนี้ที่มีสมองอยู่ ซึ่ง brain case เนี่ยใน อัลเบอร์โตซอรัสนะครับจะมีความหนาถ้ามองจากด้านข้างก็คือส่วนด้านข้างเนี่ยหนากว่าความยาว แต่ว่ากอร์โกซอรัสที่มีกะโหลกที่เรียวยาวนะครับ ลักษณะของ brain case เนี่ยจะเป็นทรงยาวมากกว่าทรงกว้าง นี่ก็ชัดเจนเนาะเพราะว่า ส่วนของ brain case ของ อัลเบอร์โตเนี่ยมันกว้างนะเพราะว่ากะโหลกมันใหญ่กว่านั่นเองนี่อันนี้คือความกว้างนะครับนี่คือความยาวเนาะนี่กว้างอันนี้ยาวถ้าเป็นอัลเบอร์โตกว้างกว่ายาว ถ้าเป็นกอโก้ยาวกว่ากว้าง อย่างองนะแล้วก็ถัดมานะครับเราจะมาดูกระดูกส่วนของจมูกกันบ้างดีกว่า กระดูกจมูกนะครับหรือว่าส่วน nasal เนี่ยของ สองตัวนี้ก็มีความแตกต่างกัน nasal นะครับคือกระดูกที่วิ่งมาตั้งแต่ช่วงตรงนี้นะครับ nasal นะวิ่งมายาวปรื๊ดมาถึง เชื่อมกับ frontal ของ brain case นะครับ nasal นะถ้าใครเห็นนะครับจะเป็นขีด บางๆตอนนี้นี่ nasal ซ้ายขวาเนาะ ส่วนของ nasal นะครับใน อัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยลักษณะของรอยต่อระหว่าง nasal กับ frontal นะครับจะเป็นรูปทรงเฉียงๆแล้วก็มีความ ซิกแซกมากกว่าในกอโกซอรัสกอโกซอรัสนะครับบริเวณ suture หรือว่ารอยต่อของส่วน nasal เนี่ยจะเป็นรูปตัว V นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกันกับ อัลเบอร์โตซอรัสซึ่งลักษณะนี้ผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองหัวกะโหลกของอัลเบอร์โตกับกอโกจากด้านบนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ารอยต่อของกระดูก nasal มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับตัวหนึ่งเป็นซิกแซกคืออัลเบอร์โตและตัวหนึ่งเป็นตัว Y นะครับคือกอโกนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นลักษณะโดยคร่าวๆที่ทำให้อัลเบอร์โตซอรัสแตกต่างจากกอโกซอรัสนะครับ ซึ่งลักษณะค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็อาจจะมองได้ยากหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนด้าน anatomy หรือว่าบรรพชีวินมา ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับโดยคร่าวๆก็อย่างที่กล่าวไปก็คือพวกมันเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันโดยร่างกายโดยรวมก็คืออัลเบอร์โตจะมีความหนาตันกว่าแล้วก็ขาสั้นกว่ากอโกซอรัสก็จะเพรียวกว่ากะโหลกเล็กกว่าแล้วก็ขายาวกว่า แล้วก็ช่วงจมูกของอัลเบอร์โตซอรัสจะกลมกว่าเรียกว่าอะไรกลมกว่าโด่งกว่าเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นของกอโก้นะครับกะโหลกของเขาค่อนข้างที่จะเรียวยาวกว่าอัลเบอร์โตเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาส่วนของกระดูกปากมาเทียบกันก็จะค่อนข้างจะเห็น ชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยสองตัวนี้ก็มีความใกล้ชิดกันมากๆนะครับหรือว่าถ้าใครยังแยกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับก็เหมือนกับหมาป่าในปัจจุบันที่มีลักษณะ ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันมากๆเลยนะครับหน้าตามันจะคล้ายๆกันเลยก็ไม่แตกต่างกันในชีวิตเมื่อสมัยก่อน สัตว์ดึกดำบรรพ์หลายๆตัวก็มีหน้าตาคล้ายกันนะครับซึ่งถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะดูยากหน่อยแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปและสำหรับวันนี้บ๊ายบาย